Five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับสัตว์น้ำที่น่าสนใจมากมายกันค่ะ ใต้น้ำมีสัตว์ที่หลากหลาย ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กสีสันสดใส หรือแม้กระทั่งสัตว์ที่ฉลาดสุดๆ แล้วพวกมันมีชีวิตอยู่กันอย่างไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวของปลาโลมา เต่าทะเล และเพื่อนสัตว์น้ำอีกมากมาย เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปผจญภัยในโลกใต้น้ำด้วยกันเลยค่ะ ปลาโลมาเป็นสัตว์น้ำที่ฉลาดมาก และเป็นมิตรกับมนุษย์ พวกมันสามารถสื่อสารกันได้ด้วยเสียง และท่าทาง ปลาโลมายังสามารถกระโดดและเล่นน้ำได้อย่างสนุกสนาน นอกจากนี้พวกมันยังมีความสามารถในการช่วยเหลือเพื่อนๆ หรือแม้แต่มนุษย์ที่กำลังมีปัญหา โลมาเป็นสัตว์ที่อยู่รวมกันเป็นฝูง ทำให้พวกมันมีความสามัคคีกันมาก ปลาฉลามเป็นสัตว์นักล่าที่แข็งแรงและว่ายน้ำได้เร็วมาก พวกมันมีฟันคมที่สามารถงอกใหม่ได้เมื่อฟันเก่าหลุดออก ปลาฉลามมีหลายสายพันธุ์บางชนิดมีขนาดใหญ่ เช่น ฉลามวาฬ ซึ่งเป็นฉลามที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่กินแพลงก์ตอนและสัตว์เล็กๆ ส่วนบางชนิด เช่นฉลามขาว เป็นนักล่าที่ดุร้ายและล่าเหยื่อด้วยความแม่นยำ ฉลามมีประสาทสัมผัสที่เฉียบแหลม ทำให้สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของสัตว์อื่นๆในระยะไกลได้แม่นยำ เต่าทะเลเป็นสัตว์ที่มีเปลือกแข็งปกป้องตัวเองจากศัตรู พวกมันอาศัยอยู่ในทะเลและกินสาหร่าย ปลาตัวเล็ก และแมงกะพรุนเต่าทะเลชอบว่ายน้ำในทะเลลึก และเดินทางไกลเพื่อหาที่วางไข่ พวกมันจะกลับไปยังชายหาดที่พวกมันเกิดเพื่อวางไข่อีกครั้ง สัตว์ชนิดนี้มักจะมีชีวิตที่ยืนยาวและสงบ ปลาวาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ในทะเล พวกมันมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เช่น วาฬสีน้ำเงิน ซึ่งสามารถยาวได้ถึง สามสิบ เมตร แม้จะมีขนาดใหญ่ แต่ปลาวาฬกินสัตว์เล็กๆ อย่างแพลงก์ตอน และเคย คริล โดยใช้แผ่นกรองในปากช่วยจับอาหาร ปลาวาฬมีการสื่อสารที่ซับซ้อน พวกมันสามารถร้องเพลงเสียงต่ำที่เดินทางได้ไกลหลายกิโลเมตรในน้ำ ปลาวาฬเป็นสัตว์ที่อ่อนโยน และมักอพยพในฤดูหนาว เพื่อหาน้ำอุ่นในการเลี้ยงลูกเล็กๆของพวกมัน ม้าน้ำเป็นปลาชนิดหนึ่งที่มีรูปร่างแปลกตาและน่ารัก พวกมันมีหัวที่คล้ายกับม้าบก และมีหางที่ยืดหยุ่นได้ ม้าน้ำว่ายน้ำอย่างช้าๆ โดยใช้ครีบเล็กๆ ขยับไปมา พวกมันอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าทะเลหรือปะการัง และสามารถพรางตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเพื่อป้องกันตัวจากศัตรู สิ่งที่น่าสนใจคือม้าน้ำตัวผู้เป็นฝ่ายที่ตั้งท้องและออกลูก ม้าน้ำกินอาหารจำพวกแพลงก์ตอนและสัตว์ตัวเล็กๆ โดยการดูดอาหารเข้าไปในปาก แมงกะพรุนเป็นสัตว์ทะเลที่ลำตัวโปร่งแสง พวกมันว่ายน้ำได้ด้วยการหดตัวและปล่อยตัว แมงกะพรุนมีหนวดที่ใช้จับเหยื่อ เช่น ปลาตัวเล็กๆ และสัตว์น้ำเล็กๆบางชนิด มีพิษที่ช่วยป้องกันตัวจากศัตรู ถึงแม้จะดูไม่มีสมองหรือหัวใจ แต่พวกมันยังคงสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในทะเลลึก และนี่ก็เป็นเรื่องราวของสัตว์น้ำที่น่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นปลาวาฬผู้ยิ่งใหญ่ ปลาฉลามผู้ว่องไว หรือม้าน้ำสุดน่ารักทุกตัว ต่างมีความพิเศษและน่าสนใจของตัวเอง หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกไปกับเรานะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปสนุกเกี่ยวกับสัตว์และธรรมชาติในครั้งต่อไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม